สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูสินค้าน่าใช้อีกตัวหนึ่งจาก เอ เจ นะครับ เป็นเตา Induction เตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ รุ่น ไอ เอ็น ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด บี เป็นสินค้าที่ทาง ไอ ที ประจำบ้านเลือกมาใช้เองที่บ้านนะครับ หลังจากที่หามานานแล้วก็ใช้เตาแบบเดิมอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นเตาที่ออกแบบมาเพื่อใช้ในบ้านแล้วก็ขนย้ายสะดวกนะครับ แถมหม้อมาด้วยนะ ซึ่งจุดเด่นของเตาแม่เหล็กไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับ กินกำลังไฟที่ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยเนื่องจากมีเซ็นเซอร์ภาชนะด้วยนะครับ แล้วก็หน้าเตาเป็นเซรามิกทำความสะอาดง่าย มีฟังก์ชัน ห้า ขั้นตอน ประหยัดไฟถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ กำลังไฟฟ้า หนึ่งพันสามร้อย วัตต์เป็นค่าจริงนะครับ ส่วนตัวเลขที่เห็นบนหน้าเตาเป็นแค่เพียงค่าเปรียบเทียบนะครับ ในกล่องจะมีหม้อแถมมาด้วยพร้อมฝานะครับ แล้วก็จะมีตัวเตาซึ่งมีสายไฟอยู่ด้านหลังนะครับ หมดแล้วนะ สำหรับเตาแล้วก็หม้อที่แถมมาให้นะครับ ในส่วนของหม้อเนี่ยเป็นหม้อบางๆนะครับ พอใช้นะ ไม่ได้หนาอะไรนะครับ ฟังเสียงก็น่าจะชัดเจน แต่ก็ใช้งานได้ ใช้งานได้ดีสำหรับทำชาบูในบ้านนะครับ ถือว่าครบเซตนะ ซึ่งมีฝาหม้อที่เป็นฝาแก้วให้ด้วยนะครับ เป็นครบเซตพร้อมใช้งานเลย ส่วนตัวเตาก็น้ำหนักพอดีสมส่วนนะครับ ให้รู้สึกว่ามีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็ในส่วนของหน้าที่เป็นเซรามิกนะครับ สามารถทำความสะอาดง่ายนะครับ เท่าที่ลองสัมผัสดูก็เป็นมันๆนิดนึงนะครับ ส่วนปุ่มควบคุมก็มีอยู่สองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายสามารถปรับกำลังไฟได้ ปรับความแรงได้ แล้วก็มีปุ่มทดสอบโวลต์ แล้วก็ดูกำลังไฟนะครับ มีปุ่มลบปุ่มบวกนะครับ ฝั่งขวาควบคุมแบบฟิกนะครับ ไม่สามารถปรับกำลังได้ ส่วนตัวเครื่องด้านหลังจะมีสเปคสินค้าแล้วก็ผู้ผลิตนะครับ ผลิตโดยบริษัท เอ เจ Advanced Technology ด้านล่างตรงนี้นะครับ ส่วนด้านล่างถัดมาเป็นพัดลมระบายความร้อนกรณีที่ใช้เตาไปนานๆ จะมีความร้อนเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีหมุดอยู่ด้านล่าง สี่ จุด เพื่อรองรับน้ำหนักค่อนข้างดูแข็งแรงนะครับ สายไฟที่ให้มาก็ยาวเพียงพอกับการใช้งานขนาด หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ก็โอเคนะ ผมรู้สึกว่าด้านหลังดูแข็งแรงดี แล้วก็ไม่เป็นรอยง่ายนะครับ ลองสังเกตดูจะเป็นลักษณะมีมันวาว แล้วก็เป็นเหมือนการรอยนิ้วมือ การรอยขีดข่วนนะครับ ปกติแล้วผมใช้เตาไฟฟ้าแบบเดิมอยู่นะครับ ซึ่งเมื่อเปิดก็จะมีความร้อนเกิดขึ้นบริเวณหน้าเตาที่เป็นเหล็กทั้งคู่นี้นะครับ ปกติแล้วเราวางภาชนะแบบนี้ก็จะมีการถ่ายเทพลังงานจากความร้อนด้านล่างที่อยู่บนแผ่นเหล็ก มายังก้นหม้อนะครับ แบบนี้จะสูญเสียความร้อนนะ แล้วก็เปลืองไฟรวมทั้งอันตรายด้วย ถ้าเกิดมีอะไรตกลงไปตรงนี้หรือโดนเนี่ย ร้อนแน่นอนไหม้แน่นอนนะครับ ก็เลยได้โอกาสหาเตาแบบใหม่มาใช้ให้คุ้มค่าและประหยัดพลังงานนะครับ หลังจากที่หาข้อมูลมาก็เป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้านี่นะครับ น่าจะคุ้มที่สุดมาเจอ AJ รุ่นนี้แถมหม้อมาด้วย แล้วก็ให้ประกันมาเต็มๆหนึ่งปีนะครับ กับราคาแค่นี้ก็ถือว่าโอ้ดูค่อนข้างโอเคมากนะครับ มีใบรับประกันให้เรียบร้อย แล้วก็มีคู่มือให้ด้วยนะครับ คู่มือเป็นภาษาไทย มีบอกปุ่มแล้วก็ส่วนประกอบไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการใช้งานเบื้องต้น ตั้งแต่เสียบปลั๊กเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็สามารถกดปุ่มแต่ละปุ่มได้ตามฟังก์ชันนะครับ สามารถตั้งเวลาปิดเปิดได้ด้วยนะครับ ส่วนข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นว่ามีอะไรบ้างนะครับ เราสามารถกดปุ่ม voltage เพื่อตรวจสอบดูได้นะครับ ว่ามีการใช้พลังงานไป ณ เวลานั้นพลังงานกินไปกี่วัตต์นะครับ ผมเสียบปลั๊กให้ดู เราก็เราสามารถกดปุ่ม ต้องเปิดก่อนนะครับ ขึ้นว่า on เรียบร้อยนะครับ เราสามารถกดปุ่มฟังก์ชันตามต้องการได้ แต่ถ้ากดปุ่ม voltage นะครับ ก็จะบอกว่าพลังงานตอนนี้ power นะครับศูนย์วัตต์ยังไม่มีการใช้งานนะครับ แล้วก็กดไปอีกครั้ง voltage อยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า โวลต์นะครับ ถ้าเราเอาออก เอาหม้อออกนะครับ หลังจากเปิดแล้วเครื่องก็จะขึ้นว่า on นะครับ ลองกดปุ่มเพื่อต้มน้ำ โอเค error นะครับ error ขึ้นว่า อี ศูนย์ ลองมาดูว่า อี ศูนย์ ขึ้นว่าอะไรนะครับ อี ศูนย์ ไม่มีหม้อไม่มีกระทะนี่นะครับ ก็จะขึ้น error code แบบเมื่อสักครู่ขึ้นมา ตั้งแต่ อี ศูนย์ จนถึง อี หก นะครับ แล้วถ้าเกิดเราตั้งหม้อ นี่เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ ที่ผมเลือกรุ่นนี้มาเนื่องจากว่าสามารถเซ็นเซอร์ได้ว่ามีหม้อมีอะไรตั้งอยู่หรือเปล่านะครับ เขาจะตัดไฟก่อนที่จะตั้งไฟเอาไว้ลืมปิดหรือว่ามีอันตรายได้นะครับ ลองกดอ่ะปิดไปแล้วนะครับ กดเปิดอีกครั้ง แล้วก็ลองต้มน้ำ โอ้โห เร็วมากนะครับ สังเกตดูในหม้อนะครับ เนื่องจากว่าเป็นหม้อเหล็กนะครับ การทำงานแบบ induction เนี่ย ก็จะส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามาทำให้หม้อร้อนแล้วก็น้ำร้อนนะครับ สำหรับการต้มน้ำด้านขวาจะไม่สามารถเลือกได้นะครับ ให้เราเปลี่ยนมาเป็น hot pot นะครับ เพื่อที่จะลดความแรง เราสามารถปรับ กำลังไฟได้นะครับ อ่า นี่นะครับ โวลเตจขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็กำลังเดี๋ยวเขาจะวัดออกมาให้ว่ากำลังไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่า ประมาณนี้ก็จะขึ้นมาแล้วครับ ใช้กำลังไฟอยู่ที่ สองร้อย วัตต์นะครับ เราสามารถเพิ่มได้ เป็น สี่ร้อย แปดร้อย การต้มน้ำหรือว่าการรับประทานชาบูหรือซุกี้ก็ประมาณ แปดร้อย หนึ่งพัน แถวๆนี้แหละครับ ปรับตามชอบได้เลย เริ่มเดือดแล้วนะครับ สังเกตดูจุดเด่นของเขาที่บอกว่าประหยัดไฟก็คือให้หม้อร้อนแล้วก็น้ำร้อนโดยตรง นะครับ เป็นเทคโนโลยี induction จะไม่ใช่การทำให้แผ่น นำความร้อนเหมือนเตาด้านล่างที่ผมโชว์ไปก่อนหน้านี้นะครับ ร้อนแล้วก็ถ่ายเทมาให้หม้อ ตัวนี้จะเกิดความร้อนขึ้นที่หม้อนะครับ เราสามารถปรับไปทำอย่างอื่นได้นะครับ แล้วก็กดบวกลบ ลดกำลังไฟได้ อันนี้เป็นองศานะครับของการทอดนะ ถ้าเราเลือกการทอดจะเป็นการ ปรับองศาแทนไม่ใช่กำลังวัตต์นะครับ ถ้าฮอตพอตอันนี้เป็นกำลังวัตต์นะ ต่างกันนะครับ ถ้าเป็นบาร์บีคิว ตัวนี้ ก็จะเป็น องศาแทน นะครับ ในขณะเดียวกันพัดลมก็จะมีการปรับความเร็วแรงเบานิดหน่อยนะครับ ถ้าเป็นฝั่งซ้ายจะสามารถปรับ ปริมาณความร้อนหรือว่า เป็นองศาได้นะครับ ทอดเป็นองศา บาร์บีคิวก็ปรับเป็นองศานะครับ อันนี้องศาความร้อนนะ แล้วก็ถ้าเป็น ต้มจะเป็นกำลังไฟนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยเราสามารถกดบวกลบเองได้ แต่ถ้าเป็นฝั่งขวา จะเป็นการกำหนดเลยว่าซุปจะต้องกำลังไฟ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับ ไม่ได้แล้วนะครับ ต้มน้ำ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ แบบแรงสุดเลย แล้วก็ถ้าตั้งเวลาสมมติว่าเรา ต้มน้ำนะครับ จะตั้งเวลาก็กด นี่นะครับ ประมาณนี้ เราจะต้มน้ำด้วยเวลา สอง นาทีนะครับ กด อ่า นี่นะ ตั้ง สอง แล้วก็ พร้อม กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการตั้งเวลา แล้วก็ไปต่อนะครับ ปิด หลังจากที่เราปิดพัดลมจะยังทำงานอยู่นะครับ จนกว่า ความร้อนจะถูกระบายออก แล้วเครื่องเย็นแล้วก็จะดับไปเองนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการจะตัดทันที รู้สึกว่าโอเคพอละเย็นแล้ว ก็เปิดครั้งหนึ่ง แล้วก็ปิด แบบนี้นะครับ เราก็จะสามารถที่จะยกเตาออกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คด้านล่างสักครู่นิดนึงว่าจะมีความร้อนอยู่ด้านล่างหรือไม่นะครับ ผมลอง ไม่มีความร้อนเลย จะมีความร้อนอยู่ตรงบริเวณที่เตาร้อนน้ำร้อนนะครับ ด้านข้างที่เป็นเซรามิก ตรงนี้ไม่มีความร้อนเลยนะ จับได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นเนี่ยนะครับ มีความอุ่นๆที่เกิดจากบริเวณเหล็กของหม้อสัมผัสเท่านั้นเอง นี่เป็นข้อดีของเตาแบบ induction นะครับ เป็นการทำให้น้ำร้อนทำให้หม้อร้อน จำเป็นจะต้องเป็นหม้อเหล็กอย่างเดียวนะครับ เป็นหม้ออย่างอื่นหม้อเซรามิกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาต้มน้ำด้วยหม้ออีกแบบหนึ่งกันนะครับ เป็นแบบนี้ ผมตั้งไว้ตรงกลางแบบนี้นะ อ่าก่อนอื่นเรากดเปิดก่อน นะครับ แล้ว ตั้งเป็น hot pot อ่า error นะ ไม่มีหม้อนะครับ เราตั้งหม้อลงไป โอเค เริ่มแล้วนะครับ ถ้าเป็นหม้อเหล็กร้อนเร็วมาก ลองสังเกตดูบริเวณผิวน้ำนะครับ เริ่มจะร้อนแล้วนะ ตั้งให้ดูแบบนี้เลยเป็นการทดสอบนะครับ ผมพยายามที่จะเลือก เตารุ่นที่คิดว่าคุ้มค่าที่สุดนะครับ ไม่ได้เลือกถูกสุดนะ จะมีบางรุ่นที่ถูกสุดของ เอ เจ มีหลายรุ่นเลยประมาณ ห้า รุ่นถึง หก รุ่นนะครับ ผมเลือกรุ่นนี้เนื่องจากว่าดูแล้วคุ้มค่าที่สุดราคาไม่แพงราคาอยู่ระดับกลางๆนะครับ ตอนนี้ ใช้ไฟอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์เพิ่มอีกนิดนึงเป็นการต้มน้ำเดือดนะครับ ดูที่สูงสุดเท่าไหร่ นี่คือสูงสุด สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ หม้อเริ่มร้อนนะครับ ร้อนเร็วมาก อู้ร้อนแล้วร้อนแล้ว ก็เป็นไอเดียของคนที่มีเตาแบบแผ่นเหล็กอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากประหยัดไฟก็เอาไอเดียจากผมแล้วก็ไปลองหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ว่าแต่ละท่านว่ายังไงบ้าง เราสามารถปรับความร้อนตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นเตาสมัยใหม่นะครับ ไม่ใช่แบบเดิมที่เป็นหมุนๆแบบเมื่อสักครู่ที่เห็นอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้เป็นแบบใหม่ละนี่นะครับ ความร้อนเกิดขึ้นจากการ ถ่ายเทพลังงานจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามายังหม้อนะครับ ตัวนี้ลองสังเกตดูโอ้ร้อนเร็วมากนี่นะครับ เราสามารถ control ด้วยลักษณะคล้ายดิจิตอลนะ แบบนี้เลยนะครับ ถ้าร้อนไปก็ลดลงได้ ง่ายๆเลยนะครับ ปกติก็เห็นเขานิยมใช้งานทั่วไป แต่ว่าได้จังหวะนะครับ ก็เลยถือโอกาสซื้อมาใช้เอง แล้วก็เอามารีวิวทดสอบให้ชมเป็นรุ่นไหนดี แล้วก็เอาไอเดียมาฝากนะครับ เดี๋ยวรอปิดก่อน นี่นะครับ หลังจากที่ปิดแล้วเขาก็จะทำงานต่อนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยน คราวนี้ลองกับกระทะโคเรียคิงบ้างนะครับ ผมใส่น้ำในกระทะนะ เพื่อทดสอบ เดี๋ยวจะลองกดปุ่ม fry ตัวนี้เป็น กระทะเคลือบนะครับ เหมือนจะ เจ็ดแปด ชั้นเลยแหละนะครับ ใช้งานมาค่อนข้างนานแล้ว ตัวนี้ลองทดสอบให้ดู ดูว่าเตา induction จะทำงานได้ไหมนะครับ แต่เท่าที่ลองหาข้อมูลมาก็ทำงานได้ปกตินะครับ ลองลดลง ลดอุณหภูมิลงสักนิดนึง หนึ่งร้อยหกสิบ องศา หลักการทำงานก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ที่เหลืออยู่ก็เลือกประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับอาหารแล้วก็วัตถุดิบนะครับ หลังจากนั้นก็ปิด รอให้ระบายความร้อนอีกนิดนึง เดี๋ยวเขาก็ดับไปเองนะครับ สำหรับการใช้งานเตาแบบ Induction ก็มีเบื้องต้นอยู่เพียงเท่านี้นะครับ ง่ายๆไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ออกแบบมาให้ทำงานกึ่งอัตโนมัตินะครับ สามารถมีเซ็นเซอร์ภาชนะได้ด้วย แล้วก็ สามารถทำความสะอาดแผ่นเซรามิกที่อยู่บนหน้าเตาได้ง่าย ๆนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็น้ำหนักไม่ได้เบามากนะครับ น้ำหนักพอดีสมส่วนนะครับ ก็พก ไปไหนมาไหนได้ในบ้าน ย้ายบริเวณทานอาหารชานชาบูรอบบ้านได้ง่าย ๆนะครับ ก็สำหรับคนที่กำลังมองหาเตาไฟฟ้า AJ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ราคาไม่แพงมองว่าเป็นสินค้าทางเลือกดีกว่านะ ไม่ใช่สินค้าที่ดีที่สุดนะครับ แต่เป็นสินค้าที่คิดว่าคุ้มค่าที่สุด วัสดุพวกนี้ก็เป็นพลาสติกที่ออกแบบมาได้ดีนะครับ ติดแน่นนะ แล้วก็กดง่ายๆนะครับ มีฟังก์ชันอัตโนมัติอยู่ สามารถเช็คกำลังไฟฟ้าได้ สามารถที่จะดูโวลต์ได้นะครับ โวลต์มาต่ำไปหรือโวลต์มาเกิน มีระบบเตือน มีระบบตรวจสอบนะครับ ซึ่งเหมาะที่จะเอามาใช้งานในบ้านเป็นอย่างมากกับยุคใหม่รุ่นใหม่ทุกวันนี้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้เตาแก๊สหรือว่าใช้แก๊สปิกนิกแล้วนะ ถ้ามีไฟฟ้าใช้เตาแบบนี้ก็ประหยัดดีนะครับ มีคำแนะนำเพิ่มเติมแล้วก็คำเตือนนะครับ แนะนำว่าห้ามใช้กับพวกสวิตช์อัตโนมัตินะครับ ไม่ได้นะ ให้คุณดูกำลังไฟตัวนี้กินกำลังไฟสูงมากที่ สองพันสองร้อย วัตต์ ห้ามเอาไปใช้กับสวิตช์อัตโนมัติ พวกโซนอฟพวกทูย่าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวตัวนั้นละลายเอานะครับ กินกำลังไฟสูงมาก ก็ระวังด้วย ให้ใช้สายไฟที่มีกำลังเพียงพอนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วก็มาตอบให้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ